ข้าเรียกเองว่าแบบ friend girlfriend
ได้ไง ได้ไง
ไม่คือขอเล่าก่อนได้ปะ
เองผิดเหรอ
คือข้ามีเคยมีเพื่อน เป็นฝรั่ง ก็เป็นชาวต่างชาติอะไรเงี้ยคือเวลาคุยอ่ะ
อืม
เข้าใจไหมเหมือนต่างชาติเราต่อให้เราพูดผิดเขาเข้าใจเว้ย เออแล้วข้าก็จำมาตลอดมันใช้ได้
เป็น girlfriend เงี้ยเหรอ
<laughs> อืมจบ
เองแอบหรือเปล่าแอบทำ
ยิงปากให้ อย่าบ้าอยู่น้อง
ข้ายังไม่ได้ดูเลยช็อตที่เองพูดอะข้าต้องไปหาดูแล้ว
น้อง น้องตลกมากพี่ปวดหัวเลย
แล้วคนอื่นเขาไม่ขำกันเลยเหรอ หรือเขาแซว
แซวฉ่ำสะบัดฉ่ำคำหอม
ให้ตายเถอะ
ไปคนดูพี่แบบโอ๊ย
แล้วเองเดี๋ยวข้าไปหาดูคลิปก่อนว่าเองพูดว่าอะไรบ้างข้าเห็นแต่ตอนที่ร้องแต่ไม่ได้เห็นตอนพูด
เข้าใจ ปวดหัวเลยปวดหัวแล้ว เพื่อนแซวกันฉ่ำเลยน้อง
แซว
เออ
เออไป
อืมฉ่ำเลย